สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาดูเรื่องของประโยชน์ของเซลล์กัลวานิกค่ะ ซึ่งหัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อหนึ่งในบทเคมีไฟฟ้าในวิชาเคมีทั่วไปค่ะ เราเรียนเรื่องของเซลล์กัลวานิกไปแล้วนะคะ เราพบว่าในเซลล์กัลวานิกค่ะ เขาจะเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะ ซึ่งจะมีการถ่ายเทหรือมีการไหลของอิเล็กตรอนค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ประโยชน์นะคะจากเซลล์กัลวานิกได้นะคะในรูปแบบของแบตเตอรี่ค่ะนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยก็คือเซลล์ไฟฟ้าเคมีที่มีการผลิตกระแสไฟฟ้า เนื่องจากว่าภายในเซลล์นั้นเขาเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ค่ะ คราวนี้ถ้าเราแบ่งกลุ่มของแบตเตอรี่นะคะ หรือเซลล์พวกนี้นะคะ เราจะแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกก็คือเราเรียกว่าเป็นกลุ่มของ primary cell นะคะ primary cell ลักษณะของ primary cell เนี่ยเป็นลักษณะที่ปฏิกิริยารีดอกซ์ในเซลล์นั้น ไม่สามารถที่จะผันกลับได้นะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยพอเราใช้ไฟไปหมดแล้ว เราจะต้องทิ้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขาจะเป็นลักษณะของ single use cell นะคะ ตัวอย่างของ primary cell หรือ single use cell นะคะ ก็เราก็เห็นในชีวิตประจำวันแหละ พวกถ่านต่างๆที่เราใช้เราก็ต้องโยนทิ้งไปนะคะ ก็จะมีพวกถ่านไฟฉายธรรมดาที่เราเรียกว่า dry cell นะคะ หรือถ่านพลังสูงขึ้นมาหน่อยที่เราเรียกว่า alkaline battery นะคะ หรืออาจจะเป็นถ่านที่เราเคยเห็นนะคะ ที่เราใส่ในพวก pointer ใส่ในเครื่องคิดเลขพวกนี้ พวกนี้จะเป็น mercury battery นะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องทิ้งเลยนะคะ ในกลุ่มที่สองค่ะ จะเป็นกลุ่มของ secondary cell ค่ะ นะคะ secondary cell เนี่ย เซลล์ ปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ค่ะ เขาจะเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ หมายความว่าเซลล์พวกนี้เนี่ยเมื่อคุณใช้ไฟหมดแล้ว คุณสามารถที่จะเอาเซลล์นั้นนะคะมาอัดประจุหรืออัดกระแสไฟเข้าไปใหม่ นะคะ ปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นนั้นเขาจะผันกลับได้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเกิดปฏิกิริยาย้อนกลับนะคะ แล้วคุณก็สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่า rechargeable cell นะคะ หรือ rechargeable battery นะคะ ตัวที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันก็เช่น แบตเตอรี่ที่สะสมประจุนะคะ แบบตะกั่วที่เราใช้ในรถยนต์นั่นเองนะคะ หรือพวกลิเธียมไอออนแบตเตอรี่อ่ะพวกนี้ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือก็จะใช้ในโทรศัพท์มือถือนะคะอ่ะหรือก็จะเป็นพวกนิกเกิลแคดเมียมแบตเตอรี่นะคะ อันนี้ก็จะใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงนิดนึง อ่ะคราวนี้เรามาดูทีละกลุ่มเลยนะคะ เราจะเริ่มจาก primary battery นะคะ หรือ single use cell ค่ะ เราก็เริ่มจากตัวที่ใกล้ตัวเราสุดเลยนะคะ ก็คือเป็นเซลล์แห้งหรือเซลล์ถ่านไฟฉายค่ะ พวกนี้นะคะเราจะเรียกเขาว่า dry cell นะคะ หรือ Leclanché cell นั่นเองค่ะ พยายามเทียบกับสิ่งที่เราใช้นะคะอ่ะครูตั้งถ่านไฟฉายให้เลยนะคะ ลองผ่าดูนะคะ เราจะพบว่าภายในถ่านไฟฉายนั้นเนี่ยเขาจะประกอบด้วยกล่องเซลล์นะคะที่ทำจากโลหะ สังกะสีค่ะ ซึ่งโลหะสังกะสีตัวนี้เขาจะทำหน้าที่เอ่อเอ่อเป็นขั้วแอโนดนะคะ เป็นขั้วแอโนดหรือเป็นขั้วลบค่ะ โดยที่เขาจะให้อิเล็กตรอนนะคะ กลายเป็นสังกะสีไอออน โอเคนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นขั้วบวกค่ะ ขั้วบวกในที่นี้นะคะ เขาเป็นขั้วกราไฟต์ค่ะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่ากราไฟต์เนี่ยเป็น inert electrode นะคะ เป็นขั้วเฉื่อย เพราะฉะนั้นตัวที่ทำปฏิกิริยาที่แคโทดค่ะ ก็คืออิเล็กโทรไลต์ที่อยู่ในนั้นค่ะ ก็คือมังกานีสออกไซด์ นะคะ ซึ่งจะพบว่าภายในนั้นเนี่ยมันจะมีมังกานีสออกไซด์นะคะ ผสมอยู่กับพวกแอมโมเนียมคลอไรด์ซิงค์คลอไรด์แล้วก็พวกฟิลเลอร์ต่างๆนะคะ อัดอยู่ในตัวถ่านไฟฉายค่ะ เพราะฉะนั้นมังกานีสออกไซด์ค่ะ เขาจะมาเกิดปฏิกิริยา reduction นะคะ ที่ขั้วบวกค่ะ ขั้วแคโทด ก็จะมารับอิเล็กตรอนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากมังกานีสออกไซด์นะคะ เป็น เอ็ม เอ็น สอง โอ สาม เราก็จะพบว่าเลขออกซิเดชันเขาเปลี่ยน นะคะ เมื่อเรารวมสองครึ่งเซลล์เข้าด้วยกัน สองครึ่งปฏิกิริยาเข้าด้วยกันนะคะ เราก็จะได้เป็นปฏิกิริยา redox นะคะ ก็เอามารวมกันเลย เพราะฉะนั้นปฏิกิริยา redox ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะพบว่ามันมีการไหลของอิเล็กตรอน นั่นหมายความว่าในขณะที่เราใช้เซลล์ถ่านไฟฉายไปเรื่อยๆ มันก็จะมีการจ่ายไฟออกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อเรานำไปใช้งานนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นในเซลล์ถ่านไฟฉายหรือเซลล์แห้งค่ะ สาร reduce นะคะ ก็คือโลหะซิงค์ที่เป็นกล่องเซลล์นะคะ ส่วนสาร oxidize ก็เป็นแมกนีเซียมออกไซด์นะคะ ที่อัดอยู่ในภายในตัวถ่านไฟฉายนั่นเอง นะคะ ซึ่งแรงเคลื่อนไฟฟ้าของถ่านไฟฉายเซลล์นี้นะคะ จะให้ค่า E เซลล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าแต่ละก้อนเนี่ยเขาก็จะมีค่าศักย์ไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์นั่นเองนะคะ คราวนี้ปฏิกิริยานี้ค่ะเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้ หนึ่งจุดห้า โวลต์ไปหมดแล้ว นั่นก็คือเราก็ต้องทิ้งถ่านไฟฉายนี้นะคะ เราสังเกตที่ Product นิดนึงค่ะ เราจะพบว่า Product ที่เกิดขึ้นจากการจ่ายไฟหรือจากปฏิกิริยารีดอกซ์นี้เนี่ยนะคะ มันจะมีส่วนของสารละลายแอมโมเนียแล้วก็น้ำนะคะอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ่านไฟฉายพวกนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆนะคะ หรือถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆ มันจะเกิดความชื้นนะคะมันจะเกิดความชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาแนะนำว่าเออถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านานๆค่ะ เราจะต้องดึงถ่านไฟฉายออกด้วยนะคะ อ่ะคราวนี้เราดูถ่านไฟฉายประเภทที่สองค่ะก็จะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะคะพวกนี้เนี่ยเป็นเซลล์ alkaline นะคะเราก็จะพบว่าอ่ะถ้าเราพูดถึงเซลล์ alkaline เนี่ยเราจะพบว่าโอเคเขาจะมีอายุการใช้งานที่ที่มากกว่านะคะ อ่ะเรามาดูองค์ประกอบในเซลล์ alkaline กันนะคะ เซลล์ alkaline ค่ะเขาก็จะประกอบด้วย zinc powder นะคะผสมกับ โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์อ่ะซึ่งโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นี่แหละตัวนี้แหละโพแทสเซียมนะคะก็คือโลหะหมู่ที่หนึ่งนะคะที่เราบอกว่าเป็น alkaline metal นะคะ ซึ่ง zinc ตัวนี้นะคะก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะคะใน alkaline ก็คือในหมู่ โอ เอช ใน alkaline ที่แตกตัวออกมานะคะก็คือ zinc ทำปฏิกิริยากับไฮดรอกไซด์ออนค่ะก็ได้เป็น zinc ออกไซด์ นะคะแล้วก็น้ำในขณะที่ขั้วแคโทดค่ะก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะคะก็คือเป็นมังกานีสนะคะที่อาจผสมกับคาร์บอน ในรูปของกราไฟต์ผงกราไฟต์นะคะ ก็จะทำหน้าที่เป็นขั้วแคโทดค่ะตัวนี้เขาก็จะมารับอิเล็กตรอนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็กลายเป็น เอ็ม เอ็น สอง โอ สาม ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมสองครึ่งปฏิกิริยานี้เข้าด้วยกันนะคะเราจะได้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่เราจะจ่ายไฟค่ะก็คือโลหะ zinc นะคะทำหน้าที่เป็นสาร reduce นะคะในขณะที่แมงกานีสออกไซด์ค่ะทำหน้าที่เป็นสาร oxidize นะคะ ถ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้าของเซลล์ alkaline นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สาม โวลต์ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราพิจารณาที่ปฏิกิริยารีดอกซ์ของเซลล์ alkaline ค่ะเราก็จะพบว่า ปฏิกิริยารีดอกซ์รวมของเขาเนี่ยทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ค่ะเป็น solid ทั้งหมดเลย อ่านั่นหมายความว่าอายุการใช้งานเขาจะยาวนานขึ้นเพราะว่าไม่ได้เกิดความชื้นภายในเซลล์นึกออกไหมคะเขาก็จะใช้งานและมีประสิทธิภาพมากกว่าถ่านไฟฉายที่เป็น zinc กับกราไฟต์ธรรมดาแบบ dry cell นะคะ อันถัดไปนะคะก็จะเป็นเซลล์ประหลอดนะคะเซลล์ประหลอดหรือ mercury battery นะคะเราอาจจะคุ้นชินในรูปของถ่านกระดุมนะคะที่เราเอาไปใช้ในพวกพวก pointer พวก เครื่องคิดเลขอะไรพวกนี้นะคะ เรามาผ่าแล้วก็ดูลักษณะของเขากันนะคะ เซลล์ประหลอดค่ะตัวคอนเทนเนอร์หรือตัวบล็อกเขานะคะจะทำจาก zinc ค่ะซึ่งแน่นอน zinc ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะคะให้อิเล็กตรอน เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันเป็นขั้วแอโนด นะคะ ในส่วนของตัวอิเล็กโทรไลต์ค่ะอิเล็กโทรไลต์ของเขานะคะก็จะมีทั้ง ตัวประหลอดออกไซด์นะคะแล้วก็ เบสนะคะโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์อ่าแล้วก็ผสมอยู่กับพวกซิงค์ไฮดรอกไซด์พวกนี้ทำหน้าที่เป็นอิเล็กโทรไลต์นะคะ เพราะฉะนั้นตัว ซิลปรอทออกไซด์นะคะเขาจะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนค่ะ แล้วก็กลายเป็นปรอท นะคะ สองปฏิกิริยานี้ค่ะเมื่อรวมครึ่งปฏิกิริยาเข้าด้วยกันค่ะเราจะได้เป็น ปฏิกิริยารีดอกซ์ของการจ่ายไฟนะคะซึ่งในเซลล์ปรอทนี้ค่ะสาร reduce ก็คือโลหะซิงค์นะคะส่วนสารออกซิไดซ์ก็คือปรอทออกไซด์นั่นเองนะคะ ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าของเซลล์ปรอทหรือถ่านกระดุมนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกถ้าเราสังเกตนะคะสารตั้งต้นเนี่ยเขาเป็น solid เพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานเขาเนี่ยก็จะยาวนานกว่าพวก dry cell นะคะ คราวนี้เรามาดูในกลุ่มที่สองค่ะกลุ่มที่สองจะเป็นพวก secondary battery ค่ะหรือ rechargeable cell นะคะเราบอกแล้วว่าปฏิกิริยา redox ของเซลล์กัลวานิกในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้ นะคะก็คือเมื่อใช้ไฟไปหมดแล้วเราสามารถที่จะอัดไฟกลับมาได้ ตัวแรกที่เราต้องรู้จักกันนะคะก็คือเรื่องของเซลล์สะสมไฟฟ้าแบบตะกั่วนะคะ lead storage battery นะคะอันนี้เราอาจจะคุ้นชินในรูปของแบตเตอรี่ที่เราใส่ในรถยนต์นั่นเอง นะคะ ถ้าเราผ่าแบตเตอรี่ดูเนี่ยเราจะพบว่ามันจะมีลักษณะเป็น stack นะคะ stack นั้นเนี่ยประกอบด้วยแผ่นโลหะสองประเภทนะคะโลหะประเภทแรกก็คือเป็นโลหะตะกั่วค่ะ ซึ่งโลหะตะกั่วนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นแอโนด นะคะให้อิเล็กตรอน นะคะ อีกประเภทเอออันนึงนะคะก็คือเป็น โลหะ ตะกั่วออกไซด์ นะคะซึ่งตะกั่วออกไซด์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอน โอเคนะคะ ในสารสารละลายที่อยู่ในในแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะจะพบว่าเขาจะมีส่วนผสมของกรดซัลฟริกอยู่ด้วยนั่นหมายความว่าเขาจะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนแล้วก็ซัลเฟตไอออนนะคะเพราะฉะนั้นกรณีของตะกั่วเขาก็จะให้อิเล็กตรอนนะคะในบรรยในสิ่งแวดล้อมของซัลเฟตไอออน นะคะส่วนเลตะกั่วออกไซด์ค่ะเขาก็จะรับอิเล็กตรอนในสภาพแวดล้อมของซัลเฟตไอออนเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารวมสองปฏิกิริยานี้เข้าด้วยกันค่ะเราก็จะได้ปฏิกิริยารีดอกซ์ของการจ่ายไฟนะคะซึ่งเราจะพบว่าสาร reduce ที่ให้อิเล็กตรอนก็คือตะกั่ว ในขณะที่สารออกซิไดซ์ซึ่งรับอิเล็กตรอนนะคะก็คือตะกั่วออกไซด์นั่นเองค่ะ เราจะพบว่า แอโนดและแคโทดแต่ละคู่นะคะเขาจะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเกิดปฏิกิริยารีดอกซ์ที่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณสองโวลต์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะต้องประกอบด้วย stack เพราะเราต้องการสิบสองโวลต์ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าเราจะต้องต่อทั้งหมดหกเซลล์นะคะก็คือหกคู่เพื่อจะให้เราได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าสิบสองโวลต์ไปใช้นั่นเองค่ะ แบตเตอรี่พวกนี้ค่ะเมื่อเราใช้ไฟไปหมดแล้วนะคะเราก็เอากลับไปที่ร้านเพื่อให้เขาอัดไฟกลับเข้ามานะคะซึ่งกระบวนการอัดไฟนะคะจะเป็นกระบวนการผันกลับของปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เราเขียนไว้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการอัดไฟเนี่ยเราถือว่าเขาเป็นอิเล็กโทรไลซิสนะคะเพราะว่าเราต้องให้ไฟเข้าไป จากภายนอกเพื่อจะทำให้ปฏิกิริยาเขาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูใกล้ตัวอีกตัวหนึ่งทุกคนอาจจะถืออยู่ก็ได้นะคะก็คือเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะอ่ะซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่มีลักษณะเป็นแบนๆหน้าตาแบบนี้นะคะอ่ะ นะคะในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะเขาก็จะมี โลหะลิเธียมนะคะซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าลิเธียมเนี่ยเขาเป็นโลหะหมู่ที่หนึ่งนะคะตัวบนๆเลยเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยเขาจะมีสมบัติเป็นตัว reducing agent ที่ดีมากเพราะเขามีค่า อี ศูนย์ reduction ต่ำมาก นะคะอ่ะสิ่งที่ตามมาก็คือว่าค่า E cell นะคะค่า E cell ที่เกิดขึ้นจาก redox นี้เนี่ยก็จะเป็นค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่สูงมากนั่นเองค่ะ ในแบตเตอรี่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะที่ขั้วแอโนดค่ะจะเกิดปฏิกิริยาการให้อิเล็กตรอนของโลหะลิเธียม นะคะลิเธียมก็จะให้อิเล็กตรอนนะคะในขณะที่ขั้วแคโทดค่ะก็จะเป็นปฏิกิริยาการรับอิเล็กตรอนนะคะของลิเธียมโคบอลต์ออกไซด์ก็คือสารประกอบโคบอลต์ออกไซด์เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เป็นตัวรับอิเล็กตรอนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อรวมสองครึ่งเซลล์ค่ะเราก็จะได้เป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ออกมานะคะซึ่งในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะสาร reduce ก็คือลิเธียม ส่วนสารออกซิไดซ์ก็คือโคบอลต์ออกไซด์นั่นเองค่ะ ซึ่งปฏิกิริยารีดอกซ์นี้ค่ะจะให้ค่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าออกมาอยู่ที่ สามจุดสี่ โวลต์ซึ่งเราจะเห็นว่าค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะเมื่อเทียบกับ เซลล์ปฐมภูมิแบบกลุ่มแรกที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นี้นะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะนิยมใช้ในพวก พวกแล็ปท็อปนะคะพวกโทรศัพท์มือถือพวกนี้นะคะ แล้วก็พวกนี้ค่ะแน่นอนพอเราใช้แบตเราหมดแล้วเราก็ทำไมคะ ไปเสียบไฟชาร์จนะคะซึ่งการชาร์จไฟของเราเนี่ยมันก็คือ electrolytic cell นั่นเองนะคะก็ทำให้ปฏิกิริยา redox ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นมันผันกลับได้นะคะแล้วเราก็สามารถนำมาใช้ต่อได้นั่นเองค่ะ อ่ะ อีกสักตัวหนึ่งค่ะแบตเตอรี่นิเหรอนิกเกิลแคดเมียมนะคะอ่ะตัวนี้ค่ะเราอาจจะเห็นในรูปของอในอุปกรณ์ไฟฟ้าบางชนิดนะคะอ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนิกเกิลแคดเมียมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีแคดเมียมนะคะทำหน้าที่เป็น แอโนดนะคะให้อิเล็กตรอน นะคะในขณะที่นิกเกิลออกไซด์ค่ะทำหน้าที่เป็นแคโทดนะคะเป็นตัวรับอิเล็กตรอน นะคะ ใน แบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมค่ะก็จะมีเป็นลักษณะของ plate นะคะของแคดเมียมแล้วก็นิกเกิลค่ะ row ซ้อนๆกันพับซ้อนๆกัน นะคะ อยู่ในนั้นนะ ปฏิกิริยาการจ่ายไฟค่ะหรือแบตเตอรี่รีดอกรวมสองครึ่งเซลล์เข้าด้วยกันค่ะเราก็จะได้ปฏิกิริยาการจ่ายไฟของแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมนี้นะคะโดยที่สาร reduce ค่ะก็คือ แคดเมียมให้อิเล็กตรอนนะคะและสาร oxidize รับอิเล็กตรอนก็คือนิกเกิล ออกไซด์นั่นเองค่ะ ปฏิกิริยานี้นะคะมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ค่ะและเป็นปฏิกิริยาที่ผันกลับได้นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ไฟหมดเราก็ไปเสียบชาร์จไฟกลับมาใหม่ปฏิกิริยาก็จะเกิดการผันกลับแล้วเราเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ในหัวข้อต่อไปค่ะเราจะมาดูเรื่องของเซลล์เชื้อเพลิงนะคะหรือ fuel cell นะคะซึ่งเซลล์เชื้อเพลิงนี้เนี่ยก็กำลังถูกพัฒนาขึ้นมานะคะเพื่อจะนำไปใช้นำมาใช้นะคะแทนเชื้อเพลิงที่มาจากฟอสซิลหรือเชื้อเพลิงที่มาจากพวกสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะซึ่งเชื้อเพลิงเหล่านั้นเนี่ยเวลาเผาไหม้นะคะเราเรียนเราก็เรียนมาแล้วเวลาเผาไหม้เนี่ยเขาจะให้พวกคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะซึ่งเป็นแก๊สพิษนะคะเพราะฉะนั้นในอนาคตเขาก็มีแนวโน้มที่จะลดการใช้ฟอสซิลนะคะหรือพวกไฮโดรคาร์บอนพวกนั้นนะ เรามาดูการทำงานของเซลล์เชื้อเพลิงค่ะนะคะที่เราพูดในหัวข้อนี้เพราะว่าเซลล์เชื้อเพลิงคือเซลล์กัลวานิกค่ะ นะคะโดยที่เป็นเซลล์กัลวานิกที่มีการป้อนสารตั้งต้นอย่างต่อเนื่องนะคะในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะโดยที่สารตั้งต้นของเซลล์เชื้อเพลิงค่ะก็คือ แก๊สไฮโดรเจนนะคะหรือแก๊สมีเทน นะคะ เรามาดูลักษณะของเซลล์เชื้อเพลิงกันนะคะตามภาพเลย เซลล์เชื้อเพลิงก็จะมีแอโนดนะคะทำจากกราไฟต์แล้วก็แคโทดทำจากกราไฟต์ซึ่งเป็น inert electrode ทั้งคู่ นะคะโดยที่ฝั่งแอโนดค่ะฝั่งแอโนดนะคะจะมีการ feed หรือมีการป้อนแก๊สไฮโดรเจนเข้ามา เพราะฉะนั้นทางฝั่งแอโนดค่ะไฮโดรเจนจะมีการให้อิเล็กตรอนค่ะ แล้วก็ เกิดเป็นน้ำ โอเคนะคะในขณะที่ฝั่งแคโทดค่ะมันจะมีการป้อนแก๊สออกซิเจนเข้ามาค่ะ ซึ่งแก๊สออกซิเจนเขาจะทำหน้าที่รับอิเล็กตรอนนะคะแล้วก็กลายเป็นไฮดรอกไซด์ไอออน นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราอิเล็กโทรไลต์ที่ใช้ในนี้ก็คือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารวมสองเครื่องปฏิกิริยาเข้าด้วยกันเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์ของการจ่ายไฟ นะคะเราก็จะพบว่าเราจะได้ว่า เซลล์กัลวานิกนะคะหรือปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นในเซลล์เชื้อเพลิงเนี่ย นะคะก็จะเกิดจากการทำปฏิกิริยาระหว่างแก๊สไฮโดรเจนซึ่งเป็นสาร reduce และแก๊สออกซิเจนซึ่งเป็นสาร oxidize นะคะและ Product ที่ได้ออกมาก็คือน้ำนะคะซึ่งแรงเคลื่อนไฟฟ้าของเซลล์เชื้อเพลิงในหนึ่งชุดนะคะในหนึ่งคู่เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสาม โวลต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเซลล์เชื้อเพลิงก็ลักษณะคล้ายๆกับแบตเตอรี่เมื่อกี้ก็คือมันจะต้องต่อหลายๆชุดเป็น stack นะคะตามจำนวนแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เราต้องการ คราวนี้เมื่อเราพิจารณาเซลล์เชื้อเพลิงค่ะเราจะเห็นว่าทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์ค่ะเห็นไหมคะมันเป็นแก๊สที่เราสามารถหาได้นะคะหาได้ทั่วๆไป นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องออกมาสกัด purify เท่านั้นเองแล้วผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นก็คือน้ำนะคะเพราะฉะนั้นเรามองเซลล์เชื้อเพลิงว่ามันเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาด นะคะเราจะเห็นว่าในการที่ทำให้เกิดไฟฟ้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำให้เกิดพวกแก๊สพิษต่างๆเลยนะคะเขาก็เลยเรียกว่าเป็นพลังงานสะอาดนั่นเองค่ะ อ่ะมา ในหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะเป็นเรื่องของการกัดกร่อนค่ะ การกัดกร่อนนะคะก็คือเป็นการเสื่อมสภาพของโลหะเนื่องจากกระบวนการทางเคมีไฟฟ้านะคะ ภาพที่ยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนเลยนะคะทุกคนน่าจะรู้จักเทพีเสรีภาพนะคะซึ่งเทพีเสรีภาพเนี่ยเป็น รูปปั้นที่ทำจากโลหะ copper นะคะทุกคนรู้จักสีของโลหะ copper กันแล้วสีทองแดงถูกไหมคะแต่ว่าเราพบว่าเทพีเสรีภาพณปัจจุบันนี้เขาไม่ใช่สีทองแดงแล้วนะเขากลายเป็นสีเขียวนะคะถามว่าทำไมกลายเป็นสีเขียวอ่าเนื่องจากว่า copper ค่ะตัว copper เนี่ยมันเกิดการ oxidize มาเรื่อยๆนะคะมันเสื่อมสภาพมาเรื่อยๆแปลงร่างจาก copper ที่เป็น copper บริสุทธิ์นะคะแปลงร่างเป็นรูปสารประกอบ copper ในลักษณะต่างๆนะคะจนในที่สุดปัจจุบันเนี่ยเขากลายเป็นสีเขียวนั่นคือเขาอยู่ในรูปของ copper สองบวกแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเลขออกซิเดชันหรือสาเหตุของการกัดกร่อนของโลหะ นะคะ โลหะส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเนี่ยมีค่า อี ศูนย์ reduction ค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเขาจะให้อิเล็กตรอนได้ดีถูกไหมคะนั่นหมายความว่าเฮ้ยเขาจะเกิดเป็นไอออนหรือถูกกัดกร่อนได้ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะถ้าโลหะเหล่านั้นเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ทำให้เกิดการกัดกร่อนได้ง่ายเช่นอยู่ในสภาวะที่มีความชื้นสูงนะคะหรือในสภาวะที่มีไอออนบางประเภทที่ทำปฏิกิริยาได้ดีเช่นคลอไรด์ไอออนในน้ำทะเลพวกนี้นะคะเขาก็จะถูกกัดกร่อนไวมาก คราวนี้เราดูปฏิกิริยาการกัดกร่อนนะคะเพราะว่าปฏิกิริยาการกัดกร่อนของโลหะเนี่ยก็คือเซลล์กัลวานิกนั่นเองนะคะ สำหรับการกัดกร่อนนะคะเราจะพบว่าโลหะของเราหรืออเรายกตัวอย่างเป็นเหล็กนะคะเมื่อเขาเเจอความชื้นเจอออกซิเจนในอากาศแล้วก็เจอน้ำนะคะเขาก็จะแปลงร่างนะคะโดยที่ตัวเหล็กเองเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอน โอเคนะคะแล้วกลายเป็นเหล็กไอออนเห็นไหมคะจากเหล็กที่เป็นของแข็งตอนนี้ถูกกัดกร่อนออกมารูปของสารละลายแล้ว นะคะ ส่วนออกซิเจนค่ะแล้วก็ไฮโดรเจนไอออนนะคะที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเขาก็จะมารับอิเล็กตรอน ออกซิเจนก็จะมารับอิเล็กตรอนอ่ะแล้วก็กลายเป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารวมสองครึ่งปฏิกิริยานี้ด้วยกันนะคะเราก็จะได้ออกมาเป็นปฏิกิริยารีดอกซ์นะคะซึ่งเป็นปฏิกิริยาการทำปฏิกิริยาระหว่างโลหะ เหล็กนะคะกับแก๊สออกซิเจน นะคะแล้วได้เป็นเหล็กไอออน กับน้ำนะคะซึ่งเหล็กไอออนกับน้ำค่ะเขาจะทำปฏิกิริยาต่อไปอีกนะคะในบรรยากาศของออกซิเจนนะคะในที่สุดแล้วเขาจะได้ออกมาในรูปของเหล็กออกไซด์ซึ่งมีผลึกของน้ำนะคะซึ่งนั่นก็คือสนิมเหล็กที่เราเห็นเป็นสีแดงๆนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้สาเหตุของการกัดกร่อนแล้วนะคะเราลองมาดูว่าแล้วถ้าเราต้องการป้องกันการกัดกร่อนเราทำอย่างไรได้บ้างนะคะ วิธีง่ายที่สุดเลยก็คือการทา ทานะคะ painting ทาทาอะไรอาจจะทาด้วยสี นะคะหรือทาด้วยเคลือบน้ำมันนะคะเพื่อให้ผิวของเหล็กเนี่ยไม่สัมผัสกับอากาศโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดวงจรของการทำยากับออกซิเจนไปในระยะหนึ่งโอเคนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเราก็เคลือบด้วยสารที่มีค่า อี ศูนย์ reduction สูงสูง นะคะเพราะว่าพอเคลือบด้วยสารที่มี อี ศูนย์ reduction สูงสูงเนี่ยสารที่มี อี ศูนย์ reduction สูงสูงเขาจะกัดกร่อนได้ยากกว่านะคะตัวอย่างที่เราเห็นในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือการทำพวกกระป๋อง ที่เขาเคลือบข้างในด้วยดีบุกนึกออกไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาค่า อี ศูนย์ reduction ของครึ่งเซลล์ดีบุกนะคะเราก็จะพบว่าครึ่งเซลล์ดีบุกเนี่ยเขาจะมีค่า อี ศูนย์ reduction สูงกว่าพวกเหล็กแล้วก็สูงกว่าพวกสังกะสีนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะป้องกันการกัดกร่อนได้ นะคะ อีกวิธีหนึ่งที่ทำได้ค่ะก็คือวิธี alloying alloying ก็คือเป็นการผสมโลหะเข้าไปนะคะในโลหะของเราเพื่อป้องกันการกัดกร่อนนะคะก็คือเป็นการทำอลลอยนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นเรามีเหล็กที่กัดกร่อนง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราเติมโครเมียมเข้าไปนิดนึงนะคะเติมโครเมียมเข้าไปนิดนึงนะคะโครเมียมตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะสร้าง passive film หรือฟิล์มออกไซด์เคลือบอยู่บนผิวเหล็กได้นะคะทำให้ผิวเหล็กนั้นเขาไม่ได้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนและความชื้นโดยตรงนะคะซึ่งเหล็กที่มีการเติมโครเมียมเข้าไปเนี่ยเราเรียกว่า stainless steel หรือเหล็กกล้าไร้สนิมนะคะซึ่งการกัดกร่อนเนี่ยก็จะมีความทนทานต่อการกัดกร่อนได้มากกว่าเหล็กนะคะอีกวิธีหนึ่งที่เราอาจจะเคยได้ยินนะคะก็คือวิธี galvanize นะคะก็คือ galvanize iron นะคะวิธีการ galvanize เนี่ยก็คือเป็นการเคลือบเหมือนกันนะคะแต่กรณีนี้เนี่ยเป็นการเคลือบโลหะที่เราต้องการป้องกันการกัดกร่อนนะคะด้วยโลหะที่มีค่า อี ศูนย์ reduction ต่ำกว่าพูดง่ายๆคือเคลือบด้วยโลหะที่กัดกร่อนได้ง่ายกว่านะคะเพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันมีโลหะที่กัดกร่อนได้ง่ายกว่า เคลือบบนโลหะของเรา โลหะที่กัดกร่อนได้ง่ายกว่านั้น มันก็จะถูกกัดกร่อนไปถูกไหมคะ ในขณะที่โลหะของเราที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะไม่ถูกกัดกร่อนนั่นเองนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าพวก galvanized metal นะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะที่เราต้องรู้จักกันไว้นะคะ วิธีก่อนหน้านั้นที่เราพูดมาเนี่ยมันเหมาะสำหรับชิ้นงานที่มีขนาดเล็กนะคะหรือที่มีขนาดพอประมาณ แต่ในกรณีที่ชิ้นงานของเรามีขนาดใหญ่ เช่นท่อส่งน้ำมันอย่างเงี้ยใหญ่มากแล้วก็เยอะยาวเป็นหลายๆกิโลเลยนะคะ เราจะมานั่ง paint ทำนู่นทำนี่เนี่ยอาจจะอาจจะไม่ไม่ work นักนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีวิธีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าวิธี cathodic protection นะคะวิธีนี้หลักการง่ายๆเลยก็คือว่าเขาเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการป้องกันการกัดกร่อนของท่อเหล็กนะคะที่เป็นท่อส่งน้ำมันหรือท่อส่งสารเคมีอะไรก็แล้วแต่ที่ฝังอยู่ในใต้ดินหรือฝังอยู่ในน้ำทะเลนะคะวิธีการก็คือเราก็ต้องนำโลหะค่ะที่เขามีค่า อี ศูนย์ reduction ต่ำกว่าเหล็ก แล้วก็ราคาถูกกว่ามาวางใกล้กันเพราะฉะนั้นนะคะโลหะนั้นเนี่ยเขามี อี ศูนย์ reduction ต่ำกว่าเหล็กแสดงว่าเขาจะกัดกร่อนได้ง่ายกว่าเหล็กนึกออกไหมคะอ่าโลหะนั้นนะคะเขาก็จะทำหน้าที่เป็นเป็นแอโนดค่ะนะคะถูกกัดกร่อนให้อิเล็กตรอนพูดง่ายคือถูกกัดกร่อนแทนเหล็กนั่นเองทำให้เหล็กที่วางอยู่ข้างๆเขาไม่สึกกร่อนนะคะอ่ะโลหะที่ทำหน้าที่พวกนี้เนี่ยนะคะจะต้องเป็นโลหะที่มีค่า อี ศูนย์ reduction ต่ำแล้วก็ราคาถูกนะคะที่นิยมใช้ก็คือพวกแมกนีเซียมนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบค่า E ศูนย์ reduction นะคะ เราจะพบว่าเหล็ก สังกะสี แมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียมเนี่ยมี E ศูนย์ reduction ต่ำที่สุด แสดงว่าให้อิเล็กตรอนได้ดีที่สุด วิธีการนี้ค่ะ เเราเรียกวิธีการ cathodic protection เพราะว่าโลหะที่เราเอามาใช้ เช่นแมกนีเซียมเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แอโนด พอเขาทำหน้าที่แอโนดหมายความว่าเขาจะผลักไอตัวเหล็กของเราที่เราต้องการการต้องการป้องกันเนี่ยให้เป็นแคโทดแทน โอเคไหมคะ เขาก็เลยเรียก cathodic protection ซึ่งวิธีนี้เหมาะกับชิ้นงานขนาดใหญ่ๆนะคะ หรือเป็นชิ้นงานที่อยู่ในสภาวะการกัดกร่อนที่รุนแรงมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานะคะนำโลหะแมกนีเซียมมาวางไว้ที่ข้างๆท่อเหล็กของเราค่ะ โลหะแมกนีเซียมนั้นเขาจะทำหน้าที่ให้อิเล็กตรอนนะคะ เกิดเป็นแมกนีเซียมไอออน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียกโลหะแมกนีเซียมนี้ว่า sacrificial anode นะคะ sacrificial เนี่ยรากศัพท์มาจากคำว่า sacrifice ที่แปลว่า เสียสละนะคะ เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็ประมาณว่าแมกนีเซียมเนี่ยมันเสียสละทำหน้าที่เป็นแอโนดแทนเหล็ก แต่ก็ถูกกัดกร่อนไปแทนเหล็กนั่นเอง นะคะ ส่วนปฏิกิริยา reduction ค่ะที่เกิดขึ้นนะคะ ก็เกิดจากการทำยาระหว่างออกซิเจนที่อยู่รอบๆนั่นเองนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับประโยชน์ในการใช้ความรู้ทางด้านเซลล์กัลวานิกนะคะในการอธิบายสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะหลังจากนี้เราจะไปดูเรื่องของอิเล็กโทรไลซิสกันค่ะ สวัสดีค่ะ